รัตติการ รัตติการยอดรักของแม่ รัตติการทำไมวันนี้หัวยุ่งล่ะคะลูก นั่งอยุซื่อๆกับซันซันหยังลูกหล่ะ ซันอยากได้โค้งไก่น่ะมามาเอามาลูกมา อืมโซสัตว์โซเซ่หัวยุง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  อาบน้ำในฮะลังเทียนบะเปีย
อาบอยู่
อาบเมื่อใดลูกหลานมากินหุยแต่ลูก
ทาแป้ง
ไว้โซหุยอาดาราพอดารา เปียกไอ้หุยยังสั่นลูกหลาน หุยบอกว่าหุยบอกว่าป่าป่านนี้คนรอบข้างเลยมันบะเป
แม่น
ป่านนี้แม่ยังมาดูบ่ได้กูกินมาด้วย
แม่น
ข้าวน้ำซ้ำป่ากับประท่านกูซ้ำมันบ่เป
แม่น
จ้าเนี่ยไม่ได้จะว่าแม่นะสิแม่ลูก
จ้า
สวยสว่างกระจ่างนี่
จ้า
อืมอีห่ามันไทยไก่กินแซ่เยาไอ้พ่อเมียข่อย อืมถือเอาลูกหลานเอาถือเอาตีตีตีถุงลูกหลานปุ๋ยมากัน นี่มันเป็นปุ๋ยธรรมดานี่กินแซ่เหี่ยว อืมเอาลูกหลานเอาโค้งไก่ลูกหลานเดี๋ยวได้สองโค้ง บ๊ายบายยังก็เซยง
เออของไก่นะปะนะ
อันนี้เขาจองแล้วไปไปไปไม่บ้านไป